เดี๋ยวผมพามาดูที่ ตัว ห้องนั่งเล่นผมแล้วกันนะครับ เดี๋ยว ผมจะมารีวิวตัวทีวี ตัว Hisense นะครับ Hisense ที่เป็น smart tv ที่ผมเคย รีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมดูนะครับ ตอนที่แกะกล่องแล้วก็ติดตั้งตัวแอปพลิเคชันนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับผมมีเวลาผมมีโอกาสเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูการใช้งาน ตอนนี้ผม เชื่อมต่อเข้ากับตัว smart home เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเปิดไฟแป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อนๆ ก็ผมเชื่อมต่อเข้ากับ smart home นะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมใช้ตัว MacBook Pro นะครับในการ บันทึกเสียง แล้วก็เดี๋ยวผมจะควบคุมผ่านตัวหน้าจอของ ตัว iPhone นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้ iPhone เป็น Mirror นะครับ แล้วก็เดี๋ยวลองดู
My folder. Apple folder. 16 apps. Screen curtain off.
นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
Charges. Words. Speaking rate. 90%. 85, 80%, 75%, 70%.
โอเค เดี๋ยวผมลอง
Control center. Focus. Button. Accessories and scenes. Flashlight. Timer. Calculator. Camera. Code scanner. Button. Camera. Calculate. Timer. Flashlight. Accessories and scenes. Focus. Button. Volume. 39. Brightness. Screen mirroring. Button. Double tap and hold.
นะครับ ผมเข้าไปผมจะใช้
In progress.
Screen Mirroring นะครับลองดู
Here's MacBook Pro. Button.
นะครับ เมื่อผม ใช้ Screen Mirroring เนี่ย มันจะมีทีวีในห้องนั่งเล่น <laughs> ที่ผมตั้งไว้นะครับนี่ครับ นะครับ ประมาณนี้
Here's Mac.
นะครับ
Here's Mac. Screen mirroring. Heading. Screen mirror. Here's MacBook Pro.
ก็จะเจอ
Button.
MacBook ของผมนะครับ เจอ ตัวทีวีในห้องนั่งเล่น แต่ว่าเพื่อนๆก็ถ้าผมเลือกทีวีในห้องนั่งเล่นเนี่ย ตัว iPhone ผมจะไปโชว์อยู่ที่ หน้าจอของทีวีครับ แล้วก็ แต่ในการทำคลิปผมทำให้หน้าจอมัน
Here's MacBook Pro. Button.
แสดงที่ MacBook นะครับ
Here's MacBook Pro.
แล้วก็เดี๋ยวผม
Application. System dialog. Stop AirPlay. Button. In AirPlay. In AirPlay. System has new window.
โอเค นะครับ
You are currently on a button. To click this button, press Control Option Space.
โอเค ตอนนี้ผม
Selected. Here's MacBook Pro. Button.
เลือกตัว MacBook
Screen mirroring. Button.
โอเค
Double brightness. 54%.
โอเคเดี๋ยวผมปรับ brightness ขึ้นนิดนึงนะ
Adjustable. 64%, 74, 84, 94, 100%.
ครับ โอเคนะครับ จะได้ ชัดเจนนะครับ
Apple folder. 16 apps.
เพื่อนๆก็จะเห็น ตัว
Double tap to open.
iPhone ของผมนะครับ ซึ่งผมเนี่ยใช้ iPhone เป็นตัวควบคุมทีวี แล้วก็ใช้ MacBook Pro นะครับในการบันทึก iPhone อีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้ผมใช้ cast ขึ้นตัว MacBook Pro โอเค เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปใช้ตัว Smart TV ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูครับ หลังจากที่ผมติดตั้งตัวแอปเสียงแล้วเนี่ย ผมสามารถที่จะควบคุมทีวีผ่านตัว Google Home ได้นะครับ หรือว่าผ่านแอปพลิเคชันได้ ตอนนี้ผมผูกเข้าเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเข้าไป
QR code reader folder. 3 apps.
ที่
Double tap to open.
Google Home แล้วกัน
App switcher. Google Home. Active.
นะครับ เข้าไป ปุ๊บนี่ครับ
Google Home. Active. Google Home. Google Home. Active.
อันนี้ครับ Google Home ของผม
Swipe up with three fingers to close the decrease volume button.
เดี๋ยว
Decrease volume button. Close button.
ผมจะ close นี่ออกไปก่อน
Close button. Not playing.
ทีวีในห้องนั่งเล่น
Close button.
เดี๋ยวผม close ไปก่อนนะครับ โอเค
Automations. Selected. Devices.
ผ
Tab. 2 of 5.
มจะเลือกที่ device ตอนนี้ครับ ผมเลือกอยู่ที่ device นะครับ ในบ้านผมเนี่ยก็จะมี
สัตว์ประหลาด
Stop button.
เครื่องฟอกอากาศ
Mi 3 8.
ห้องนอน
Lock.
ห้องนอน
Heading.
ห้องนอน
Lights off. Adjustable.
อันนี้ก็ จะ
Double tap to turn on the lights. Double tap and hold to open additional controls. Swipe up or down with one finger to adjust.
เป็นตัวโคมไฟอัจฉริยะของผมนะครับ ผมสามารถที่จะสั่งเปิดปิดในบ้านได้นะครับ อันนี้ก็เราสามารถปรับแสงปรับอะไรได้นะครับ อันนี้เป็นโคมไฟ Mi Lamp นะครับ Mi Lamp S2 ซึ่งโอเคนะผมใช้ผมโอเคมาก ตั้งเปิดปิดเวลาได้ อันนี้ผมเปิด
ห้องนอน
Lights 2 on 100% adjustable.
อันนี้ก็จะจริงๆแล้วผมไม่มีเพื่อนไม่มีภาพให้เพื่อนๆดูเนาะ
ห้องนอน
Lights off. Adjustable.
นะครับ อันนี้ผมสามารถ double tap เปิดปิดได้เลย
เครื่องฟอกอากาศ
Mi 3H on button.
ตอนนี้ก็
Double tap to turn off the device.
มีเครื่องฟอกอากาศด้วยนะครับ เครื่องฟอกอากาศผมก็เปิดอยู่นะครับ ถ้าเรา double tap มันก็จะปิดนะครับ
สัตว์ประหลาด
Stop button.
สัตว์ ประหลาด
Double tap to start the device. Double tap.
<laughs> สัตว์ประหลาดนี่เป็นเครื่องเป็นหุ่นยนต์ดูดฝุ่นผมนะครับ ผมตั้งชื่อเป็นสัตว์ประหลาด เพราะว่ามันก็ออกวิ่งดูดฝุ่นกินฝุ่นทุกวันนะครับ ผมก็เลยตั้งว่าเป็นสัตว์ประหลาดนะครับ ตั้งชื่อให้เขาเป็นสัตว์ประหลาด โอเค
ห้องนั่งเล่น
Heading.
ต่อไปเดี๋ยวมาดูห้องนั่งเล่นนะครับ ดูไฮไลท์เราที่ผมจะทำตัวคลิปรีวิววันนี้
ทีวีในห้องนั่งเล่น
Button.
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีวีนะครับ
Double tap to open additional controls.
จริงๆก็จะมีตัวหม้อหุงข้าวตัวอะไรต่างๆที่ผมเชื่อมต่อไว้ในสมาร์ทโฟนด้วย แต่ว่าวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูที่ทีวีที่ผมเกริ่นไว้นะครับ หลังจากตัวที่ผมเคยแกะกล่องรีวิวแล้วก็ติดตั้งตัวโปรแกรมเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูปุ๊บ
Close button.
นะครับ double tap เข้าไปนะครับ จะเป็นแบบนี้
ทีวีในห้องนั่งเล่น
Settings button. More options.
Button.
นะครับ
Settings. Button.
ก็จะมี setting นะครับ
More options.
มี more option นะครับ
Button.
ก็มีการตั้งค่าแล้วก็มี option เพิ่มเติม แต่ว่าเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูการใช้งานนะครับ จริงๆแล้วมันมีรีโมทด้วยนะครับเพื่อนๆ แต่ว่าเราสามารถที่จะควบคุมผ่านตัวสมาร์ทโฟนนะครับ ผ่านตัว Google Home ได้เลย
0% Adjustable. Swipe up or down with one finger to adjust the value.
ตัวนี้ 0% เนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของพวกเสียงนะครับ
Volume 0%. Button.
นะครับ ตัวนี้นะครับ volume
Volume.
เราสามารถเพิ่มลด volume เพิ่มลดเสียงได้นะครับใน
TV ห้องเล่น Head. Not playing.
นะครับ มันบอกว่า not playing อยู่นะครับ
Remote. Button.
อันนี้รีโมทนะครับ เราสามารถที่จะเปิดรีโมทจากในโทรศัพท์ได้เลย
Remote. Button.
นะเดี๋ยวผมจะเปิดรีโมทเข้าไปนะครับ
Close. Button.
มันก็จะเป็นรีโมทควบคุมขึ้นมาเลยนะครับเพื่อนๆ ก็เดี๋ยวผมปัดขวาไป
ทีวีห้องเล่น Power. Button. Turn on the device.
power อันนี้ก็คือเราสามารถเปิดได้นะครับ ตอนนี้เราสั่งเปิดปิดผ่านตัวนี้ได้
Remote control options. Button.
Remote Control Option นะครับ เราสามารถตั้งรูปแบบรีโมทได้นะครับ ว่าเราจะให้มันเป็นรูปแบบไหนนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดู
Selected. D-pad control. Button.
นะครับ ผมเลือก D-pad Control ก็คือเรื่องของพวกปุ่มเป็นปุ่ม
Selected. Swipe control. Button.
Slide Control ก็คือเรื่องของพวก Action ครับ พวก Action ต่างๆ พวกปัดซ้ายปัดขวาเปลี่ยนช่องปัดขึ้นปัดลงอะไรต่างๆนะครับ เราสามารถกำหนดได้
Selected. D-pad control.
ผมก็จะเลือก D-pad Control นะครับ
Button. Selected. D-pad control. ทีวีห้องเล่น Power. Remote control. Up. Button. Left. Button. Right. Button. Left. Up. Button.
นะครับ up up ก็คือลูกศรขึ้นครับ
Remote control option. Up. Button. Left. Button.
Left ก็คือลูกศรซ้าย
Right. Button.
Right ก็คือลูกศรขวา
Down. Button.
Down ก็คือลูกศรลงครับ
Select.
Select ก็คือเลือกครับ อันนี้ก็จะเป็น Enter
Back. Button.
Back ก็คือย้อนกลับ
Home. Button.
Home ก็คือมาหน้าหลักครับ
Assistant. Button. Double tap and hold to use assistant.
Assistant ก็คือเราสามารถที่จะสั่งได้
Mute. Button.
Mute ก็ คือปิดเสียงครับ
Unmute the device. Decrease volume. Button.
Decrease volume ก็คือลดเบาเสียงนะครับ
Increase volume. Button.
Increase ก็คือเพิ่มเสียง
Increase volume.
นะครับรีโมทก็มีประมาณนี้ครับเพื่อนๆ
Button.
แต่ปกติถ้าเราจะสั่งเปิดปิดเราก็ไป power นะครับ ถ้า power มันก็จะธรรมดาไป เดี๋ยวผมจะใช้ตัว Google Home ดีกว่านะ Google Assistant นะครับช่วย
Decrease. Mute. Assistant. Home. Button. Assistant.
นะครับ ผมปัดมา ที่ Assistant นะครับ
Double tap and hold to use assistant.
ผมก็ double tap ค้างไว้แล้วก็พูดนะครับ สั่งให้มันเปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองดูนะครับ เปิดทีวี
รับทราบ กำลังเปิดทีวีในห้องนั่งเล่น
นะครับ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ
20:10
นะครับ
Battery level 50.
โอเค ตอนนี้ทีวีเปิดเรียบร้อยแล้ว
Mute. Assistant. Button.
สมมติว่า ผมจะดู
Double tap and hold to use assistant.
ผมสมมติว่าผมจะดู ไม่สมมติแหละ ผมจะเปิดช่อง 36 นะครับ double tap ค้างไว้ เปิดช่อง 36
Mute. Assistant. Button. Double tap and hold to use assistant.
Google Assistant.
เอาใหม่นะครับเดี๋ยวเอาใหม่เมื่อกี้แสดงว่ามันเสียงรบกวน เปิดทีวีช่อง36
ได้เลย
Live TV.
ช่อง36
นะครับเดี๋ยว
น้องๆเขารายงานข้อเท็จจริงมาแล้วตามวิธีการของระบบราชการ
ผมเพิ่มเสียงนิดหนึ่ง
Home. Back. Select. Down. Right. Left. Up. Up. Remote control options. Button. Power. Button. Keyboard. Power. Remote. Up. Up. Left. Right. Down. Select. Back. Home. Assistant. Mute. Decrease. Increase volume. Mute.
มิวนะครับตรงนี้นะครับเราปิดเสียงชั่วคราวนะครับเราเปิดเสียงนะครับ
Decrease volume. Button.
decrease
Increase volume.
increase นะครับเดี๋ยวผมจะเปิด
Increase volume.
นะครับอันนี้เปิด
Decrease volume. Decrease volume. Mute. Button. Assistant. Button.
ลองดูนะครับ
Tap and hold to use assistant.
อย่างที่ทราบครับ
เปิดช่อง31
เลยกำลังเปิด
Live TV.
ต้องและคุณภาพการทำงานของ
นะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆลองดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองสั่งให้มัน
โดยมีความ เซลล์ซึ่งนำไปสู่การตอบสนองของเซลล์
เปิดช่อง16
เปิด16
โดยได้รวบรวมกรณีผู้ป่วยจากภาวะ
ครับอันนี้ก็จะประมาณนี้นะฮะในพวกนี้เป็นทีวีดิจิตอลทั้งหมดเลยนะครับเพื่อนๆแล้วก็ผมเวลาผมสั่งเนี่ยผมก็จะ double tap ค้างไว้แล้วก็ให้มันดังเต้งพร้อมพูดแล้วผมก็จะพูดสั่งมันโอเคอันนี้ก็คือเป็นทีวีนะครับเดี๋ยวผมลองดู
หลังการกินยาเกินขนาดและบก
เปิดช่อง35
ช่อง35
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารี
นะครับประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆอาจจะมองไม่เห็นภาพนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะได้ยินเสียง
ชุมชนภาคใต้ที่จังหวัดปัตตานี
นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะลองเปิดสั่งให้เปิด YouTube ดีกว่านะลองดูนะครับ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารี
เปิด YouTube ช่องเบญญาลัย
สุริโย
Google Assistant.
เดี๋ยวนะ
Mute. Assistant.
เอาใหม่ครับ
Double tap and hold to use assistant.
เล่นช่อง YouTube เบญญาลัย
Google Assistant.
มันอาจจะไม่รู้เรื่องนะครับ เปิดเบญญาลัย YouTube
กำลังเนลลี่ทาง YouTube
YouTube
กำลังโหลด
Assistant. Button.
นะ
Double tap and hold to use assistant.
ประมาณนี้นะครับ เปิด
แถบความคืบหน้าวิดีโอ 8 วินาทีจาก 3 นาที 11 วินาที
YouTube.
Home. Assistant. Button.
นะครับ ประมาณนี้ ครับ
Double tap and hold to use assistant.
Love Me เบเนลลี่
เปิดช่องเบญญาลัย
แถบความคืบหน้าวิดีโอ 15 วินาทีจาก 3 นาที 11 วินาที
โอเค วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
Mute. Assistant. Button.
นะครับ
Double tap. Home. Back. Button.
แล้วลองดูนะ
Select.
ผลการค้นหาสำหรับเปิดช่องเบเนลลี่ โร เบเนลลี่เตรียมเปิดตัวสี
Right. Button.
ลองดูนะครับ
Right.
อันนี้ผมก็จะเลื่อน
Down. Select. Back. Button. Home. Button. Assistant. Button.
รีวิวรถเบเนลลี่เลียนพรีโมเทรลตำนานสิงโตจากดินแดนอิตาลี 81 ออโต้ 81 ออโต้ 4K การดู 1.7 หมื่นครั้ง
เปิดวิธีการใช
3 ปีที่แล้ว
้
13 นาทีและ 12 วินาที
Synology NAS ในเบญญาลัย
2 จาก 10
รับทราบ วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
นะครับ อันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับเพื่อนๆ
ผลการค้นหาสำหรับเปิดวิธีการใช้ Serenity อะไร โร Serenity ออกเสียงว่าแปลว่าอะไรแปลภาษาอังกฤษเป็นไทย by N Concept Dictionary N Concept Dictionary D การดู 93 ครั้ง 4 ปีที่แล้ว
ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆแต่จริงๆเรื่องของการสั่งงานด้วยเสียงก็เดี๋ยวก็อาจจะให้มันลองดูนะครับ
17 วินาที 1 จาก 20 หรือมากกว่า
เดี๋ยวค้นหา
Down. Button. Down. Button. Select. Back. Button. Home. Button. Assistant. Button. Double tap and hold to use assistant.
เปิดประวัติสำนักหอสมุดเบญญาลัย
โอเค วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
นะครับ ประมาณนี้ มันก็จะ
ผลการค้นหาสำหรับเปิดประวัติสำนักหอสมุดเบญญาลัย โร สำนักหอสมุดเบญญาลัยแหล่งเรียนรู้สำหรับคนตาบอด แอดเบญญาลัย ผู้ติดตาม 1.3 พันคน 1 จาก 20 หรือมากกว่า
Assistant. Button. Double tap and hold to use assistant.
เล่นวิดีโอแบบต่อเนื่อง
นี่เลย วิดีโอที่เจอใน YouTube
Home. Button. Assistant.
นะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆ
Button. Double tap and hold to use assistant.
ผลการค้นหาสำหรับแบบต่อเนื่อง
ก็
โร ลูกทุ่งยิ่งฟังยิ่งเพราะรวมเพลงลูกทุ่งเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟังแบบต่อเนื่อง อาจิชิรวิทย์ เพลง การดู 8.1 แสนครั้ง 1 ชั่วโมง 17 นาทีและ 48 วินาที 1 จาก 20 หรือมากกว่า
ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ โอเค อันนี้ก็คือในส่วนของตัว YouTube นะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้มันเปิดตัว ผมรู้สึกว่าผมล็อกอินตัว True ID อยู่นะครับ
Mute. Assistant.
เดี๋ยวผมจะลองสั่งให้ เขาเปิด
Double tap and hold to use assistant.
True ID ดู เปิดแอป True ID
ผลการค้นหา สำหรับเปิดแอป
Google Assistant.
True ID
YouTube.
กำลังโหลด
Home. Assistant. Button. Double tap and hold to use assistant.
เปิด True ID
แถบความคืบหน้าวิดีโอ 20 วินาทีจาก 3 นาที 11 วินาที
ได้เลย วิดีโอบางส่วนอยู่นี่แล้ว
นะฮะประมาณนี้
Assistant. Button. Double tap and hold to use assistant.
เปิดช่อง 36
ผลการค้นหาสำหรับเปิด True ID โร สิ้นสุดการรอคอย True ID เปิดตัว ลิซ่าและลิสาคริส ผลการค้นหาสำหรับ 36 โร PPTV HD 36 @PPTV HD
Home. Assistant. Button.
นะฮะ
Double tap and hold to use assistant.
36 ผู้ติดตาม 6.61 ล้านคน 1 จาก 20 หรือมากกว่า
เปิดทีวี
ได้เลยกำลัง เปิดทีวีในห้องนั่งเล่น
Google Assistant.
นะฮะ เปิดช่อง 36อ่ะทำไมไม่มาล่ะ
ผลการค้นหาสำหรับ 36 โร PPTV HD 36 @PPTV HD 36 ผู้ติดตาม
Home. Assistant. Button. Mute. Decrease volume. Increase.
6.61 ล้านคน
Increase.
1 จาก 20 หรือมากกว่า
Decrease. Mute. Assistant. Home. Back. But. Home. Button.
อ่ะเราถ้ามันไม่ออกเราอาจจะเลือกกด Home ตรงนี้ก็ได้ครับเพื่อนๆ
Home.
double tap ตรง Home ตัวนี้นะครับมันก็จะออกมานะครับออกหน้าแรก
หน้าแรก
Assistant. Button.
นะครับแล้วก็
Double tap and hold to use assistant.
เปิดช่อง 36
โอเค กำลัง เปิด 36
Live TV.
เกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
ประมาณนี้ครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือเป็น
เสด็จออกแทนพระองค์ณพระที่นั่งจักรีมหาปราสาทพระบรมมหา
การใช้งานนะครับเพื่อนๆโอเคเดี๋ยวผมจะ สั่งให้มันปิด
Mute.
ราชวังพระราชทานพระราชวโรกาส
Decrease volume. Button. Increase. Decrease volume.
ให้ศาสตราจารย์นายแพทย์อภิชาติ
Mute. Button. Assistant. Button.
นะครับ
อัศว มงคลกุล
Double tap and hold to use assistant.
รอง
ปิดทีวี
โอเค กำลังปิด ทีวีในห้องนั่งเล่น
Google Assistant.
นะครับประมาณนี้ครับเพื่อนๆก็คืออันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างการใช้งานตัว smart TV ของ Hisense นะครับที่ผมได้แกะกล่องแล้วก็รีวิวการติดตั้งโปรแกรมเสียงไปนะครับอันนี้ผมเชื่อมต่อกับเข้ากับไปตัวระบบ Smart Home นะครับของ Google นะครับก็ซึ่งทำงานได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับเพื่อนๆเราจะอยู่ตรงไหนก็ได้เราจะควบคุมเราจะจัดการเราจะป้อนตามคำบอกก็ได้นะครับอันนี้ก็คือ วิธีการใช้งานนะครับแล้วก็ที่ผมอยากจะนำมาแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆครับโอเคประมาณนี้ใครอยากได้ใครอยาก จัดก็จัดไปเลยนะครับราคาไม่แพงมากนะครับก็จริงๆแล้วไม่ fix เฉพาะยี่ห้อนี้เท่านั้นนะครับในส่วนของที่เป็น smart TV ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้าเป็น Google TV ก็จะสามารถที่จะใช้งานได้ลักษณะเดียวกันครับโอเคครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ